กุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมากตเมธรรมากุศลายสมิงสมเยโลกุตรังชานังภาเวตินิยานิกังอปัจจยคามิงทิฏฐิคตานังปหานายปัทมายภูมิยาปติยาวิวิเจวกาเมหิปัทมังชานังอุปสัมปาชวิหรติทุกขาปฏิปทังทันธาภิญญังทุกขา ปฏิปทังขิปปาภิญญังสุขาปฏิปทังทันธาภิญญังสุขาปฏิปทังขิปปาภิญญังตัสมิงสมเยภัสโสโหติอวิงเคโปโหติเมธัมมากุศลา